มาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จูนจะกินส้มตำตีนไก่นะคะ นี่ละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาพ้อจูนแล้วจ้า คลิปแรกอยู่สเปนพี่น้องค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่ามาวันที่2แล้วพี่น้อง โอ้ยมาถึงสเปนปุ๊บกะชีพจรลงเท้าเลยค่ะมื้อนี้จูนตำบักฮุงเนาะค่ะเนาะใส่ตีนไก่นี่ค่ะผักหญ้านี่เอามาจากประเทศไทยทั้งนั้นค่ะ นี่ค่ะ ตีนไก่จูนใส่บ่หมดค่ะมีแต่ตีนอวบๆมาพี่น้องกินอยู่หลังบ้านค่ะ ทุกคนกินหมดแล้ว กินอาหารเที่ยงตอนบ่าย4 โมงแลงมาค่ะ The time now 4 p.m. I'm going to have spicy green papaya salad with boiled chicken feet. Come join me come come มา จะเริ่มแล้ว ได้ยินเสียงนกพะปูหน่อยหนึ่งเผ็ดเผ็ดค่ะสีนี่บ่มีหมักอันมะเขือเทศค่ะ นึกว่าแม่ยามีก็เลยบ่ได้ซื้อค่ะ จูนบ่ได้ไปซูเปอร์อยู่ค่ะ จูนไปแค่butcher ไปซื้อตีนไก่แล้วก็คอไก่ค่ะ มาพี่น้องเผ็ดเด้อค่ะนี่หมักพริกกะเหรี่ยงค่ะ ขนมานำอันนี้ก้านตำลึงค่ะ เพราะว่าจูนเด็ดใบ แกงไปเรียบร้อยแล้วเหลือก้านอ่อน มะเขือลาย คางกบลับบี้แมงวันมาแล้วผักบุ้งหน้าค่ะ ผักบุ้งแดง จูนตกเครื่องอยู่เวียนนาพี่น้อง สนามบินเวียนนาใช้ยากมาก connecting อะค่ะ ใช้ยากจริงๆ เราไฟจูนกับชั้นชิดค่ะ จูนเลยตกเครื่อง กระเป๋าจูนเลยตกค้างที่เวียนนา คนถึงก่อนกระเป๋าพี่น้อง ผักหญ้าอยู่ในกระเป๋า มะเขือเปราะ อยู่เป็นแค่สองเอ้ยอยู่ปั๊มปนา2 มื้อแล้วก็มานี่ค่ะ กระโปรงกระเป๋าก็ยังเปิดอาซาอยู่ มาก็เด็กหน่อยค่ะ เป็นคิวของคุณสามี ผักบุ้งนาลวก พี่สาวจูนเพิ่นอุตส่าห์เก็บให้ ก้านอ่อนๆอยู่ค่ะ มีใบน้อยๆล่ะ สิทิ้งก็เสียดายค่ะ เพิ่นอุตส่าห์เก็บให้ มาแล้ว อากาศอยู่เบนาเวนเตดี อยู่ปั๊มปะนาฝนตก อากาศเย็น ของคุณเอามาจากกรุงเทพฯ เอามาจากบ้านน้าค่ะ น้าสาวเพิ่นปลูก หลายมื้อเด้อค่ะนี่ จูนลืมหยัง สะตอ กับเม็ดกระถิน มาถึงเบนาเวนเตเมื่อวานค่ะ ประมาณ 2 ทุ่มได้ค่ะ แล้วเพิ่นได้ไปซื้อของ เผ็ด พริกกะเหรี่ยงเผ็ด นกพะปูตายหลายแล้วค่ะ น่าสิเหลืออยู่สองตัว <coughs> โอ้ย เอาอีกแล้ว <coughs> เข้าผิดช่อง <coughs> ประจำเลยจุ <coughs> เข้าผิดช่องตลอด <coughs> มื้อหน้าทอดข้อไก่ค่ะ กับส้มตำ ขนมจีน <coughs> โอ้ย <coughs> ทิ้งขยะก่อน โอ้ เผ็ด <coughs> เถียงกันแล้วเด็กน้อย <laughs> ลวกอีหลีอีหลอเด้อค่ะเนี่ย คันจุนเอิ้นว่าลวกก็คือต้มน้ำร้อนใส่ซื่อๆค่ะ ต้มน้ำร้อนจากกาใส่ซื่อๆ ใส่ขาตั้งใหม่ก็เลยยังมัน หูค่ะว่าจั่งใด อื้อหือ พริกกะเหรี่ยงเผ็ด พี่จูนซื้อมาจากอินโดนีเซียค่ะ ลืมเอาพริกแห้งมา ว้าว <laughs> ไม่ต้องถามว่าเผ็ดขนาดไหน ไม่ได้ติดไมค์ค่ะ ก็หิวมาก กินเสร็จก็ต้องพาเด็กๆ ออกไปสระว่ายน้ำอีก บางครั้งเราไม่อยากไปนะคะ แต่เราจำเป็นต้องไปค่ะ เพราะลูกของสามีเนาะ เราต้องไปด้วย ว้าว เผ็ดจริงๆ แต่เมื่อคืนน่ะ จูนไม่ออกไปกับเขาค่ะ <coughs> เพราะจูนเหนื่อย เดินทางมากินข้าวที่บ้านพ่อปู่แม่ย่า ข้าวกลางคืนนะคะ ก็ 4 ทุ่มเด็กๆออกจะไปเดิน อยากไปเดินในเมือง เดินไปในเมือง โอ้ยจูนไม่ไปที่จูนเหนื่อย เด็กเป็นคนขี้เบื่อง่าย อยู่บ้านนานไม่ได้ค่ะ เด็กๆอ่ะ จะเบื่อ อยากจะออกไปทางข้างนอก นิสัยเด็กเนาะ เด็กก็ชอบออกไปเล่น แต่นิสัยคนมีอายุของเรา <laughs> อยากจะอยู่บ้าน ทำนู่นทำนี่อยู่บ้าน พักผ่อน เผ็ดอีหลีเหรอเนี่ย ว่า เผ็ดเป็นลิ้นไหม <laughs> แก้วน้ำก็ว่างไว้ไกลโพด ตีนไก่มันมากค่ะ เพราะมันตีนใหญ่ เคี้ยวเพลินมาก ลืมถามแม่ย่าว่ามีเบกกิ้งโซดาไหม จูนจะทำ เล็บมือนาง เพราะมันอวบมาก เมืองตะขาต่อยมันหลดเนี่ย <laughs> ขาต่อย มันเป็นขาต่อยค่ะว่าพิษ บ่มีเข่าตกท้องพ่นท้องแล้วไปที่จูน จูนยิบน้ำก่อนค่ะพี่น้อง เผ็ด <laughs> ไปกันแบบนี้แหละค่ะ จูนเผ็ดเวลา น้ำฮิวลูบอย เหน็บชาแล้วค่ะ เกี๊ยว เกี๊ยวกินตีน เผ็ดให้เผ็ดหึ่น คลิปก่อนหน้านี้ที่จูนลงไปอะค่ะ ที่ซูเปอร์ที่จาการ์ตาค่ะ น่ะพริกนั่นแหละที่จูนเอามา พริกกะเหรี่ยง เห็ดยังสิหลายอยู่เลยค่ะ เราต้องเล็มให้หมดค่ะ พอเก็บบ่ได้ แล้วมันสิได้กินอยู่เฮือนพ่อปู่แม่ย่า จูนเอามาตำข้างนอกค่ะ เอาครก เอาปลาดอกปลาแดกมาตำข้างนอก จูนย้านห้องครัวแม่ย่าสิมีกลิ่นค่ะ ตำก็ได้แต่เพิ่นบ่ว่าดอก แต่เฮาก็เกรงใจเนาะค่ะเนาะ ฮะ พี่น้องเดี๋ยวจูนสิเล็ม เหลือส่ำนี้ค่ะ เผ็ดอีหลีอีหลอ โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้จูนทักทายนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ